ใช่ตายสิท่านผู้ชมเห็นนั่นไหมมันอยู่ในป่าดิบชื้นงูหางกระดิ่งนั้นเป็นอันตรายถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังตัวมันอาจจะทำร้าย
<laughs>
อย่ามองงั้นดิเหี้ย
เราได้ กลัวถ้าเราเล่นทางนี้เราจะไปต่อกันยากเราต้องตั้งหัวหน้าหมู่ขึ้นมาหัวหน้าหมู่ลูกเสือดีซีอา
ต้องโหวตแหละ
ต้องโหวตแล้วแหละ
จะเป็นใครเป็นไม่ได้
นั่น
เออไอ้โจ๊กไง
คือเคด่วยนั่นเอง
อะไร
ก็เหี้ยแล้ว
ท่านหัวหน้าหมู่สั่งการเรามาเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้เราต้องหาที่พักพิงใช่ไหมท่านหัวหน้าหมู่
ไม่อะทำแล้วก็ทำไปเถอะอย่าไปซีเรียสเลย
อันเนี้ยแหละ
เอ้ยไม่ได้ดิ
ยางไม้
พวกเราจะตายกันหมด
หัวหน้า
ก่อน
มันต้องหาอะไรก่อนวะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูก็เล่นพร้อมมึงเนี่ย
มึงเป็นหัวหน้านะเว้ยมึงต้องสั่งพวกกูดิ
เฮ้ย เชี่ย กูเก็บขี้มา
มึงรู้เปล่าว่าขี้มันกินได้นะเว้ยใบกิวเคยบอกไว้
เฮ้ย เชี่ยแต่ไม่ได้ใช่ไอ้เหี้ยได้ไม่ได้ตอบโจทย์ได้
<laughs>
ฉันเปิดสมุดดูแล้วรู้สึกประทับใจกับฟอนต์ของคนไทยที่แบบโคตรไทย
บางฟอนต์มันก็ขาดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยชูมึงเอาอะไรมาบักชู
คืออะไรวะคืออะไรวะ
มะม่วงไง
ฮะ
มะม่วง
มะม่วง
เฮ้ยดูกู
เดี๋ยวกู
นี่
มะพร้าว
ยัง
เก่ง
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
กูยังสบายดีอยู่อะไรวะ
กูรู้สึก
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
คือตอนนี้หัวหน้าหมู่ของเราต้องนำทัพไปเพื่อที่จะหายาให้โจ๊กโปโรนะเขาบาดเจ็บอยู่ต้องไปยังไงดีครับท่านหัวหน้าหมู่
ฆ่าแม่ก่อนได้ไหมเนี่ยเสีย
ดูไร้อนาคตใช่ไหมตอนนี้ในทีมเรามีคนบาดเจ็บอยู่ท่านหัวหน้าหมู่ฉันต้องรีบไปหาแหล่งน้ำให้เร็วที่สุด
ไม่คือ เราต้องปล่อยมันตายเว้ยแล้วเราก็ไปไหนก็ไปคือเราชิวๆดี
ไอ้เหี้ยแม่มันเกิดใกล้
เดี๋ยว
โอ้ยหมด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 โอ้หมดหมด
ส่วน ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
<laughs> เหมือน
โอ้กูเจ็บกูเจ็บ
นี่ ฉันเจอสมุนไพรสีฟ้าไม่ทราบชื่อ
ไม่เราต้องไม่ใช่เหรอ
จะลองกินมันดู มันต้องเป็นอาหารที่อร่อยมากเฮ้ยกูเคี้ยวได้นะได้อยู่ เห็ดสีฟ้า
กูอ้วกกูอ้วกไอ้สัส
คนไข้ของเราในทีมเรามีคนไข้คนหนึ่งเขาทั้งโดนทำร้ายทั้งโดนมดกัดและกินเห็ดมีพิษเข้าไปเราทำไงเขาดี
ปล่อยมันไป
ปล่อยมันตายตายไปเถอะ
<laughs> ว่าแล้ว
<laughs>
เลย
จากทรงแล้วเขาน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวินิจฉัยของทีมเราก็เลยทีเดียวเชียวนะฮะเวลาเดินเข้าป่าเขาจะเป็นผู้ที่ลองทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่แต่ ก็ได้ยังไง
และเขาก็จะปลดล็อก achievement ด้วยการตายหาคนแรกในเกมนี้อะไรวะ เฮ้ยทุกคนว้าวเสือเหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเสือวับเสือวับไอ้เสือวับ
มันไปไหนวะมันไป น่าจะไม่โดนมั้ง
ไอ้เชี่ยไอ้โดนกัดทุก แขนซ้ายแขนขวาโดนหมดเลยว่ะ
ทำไงอ่ะ
ผมก็จะตายแล้วกูนอนก่อน
เคเลยกู เคเลยไม่
อ้าวกูตาย
อ้าว โจ๊กเหลือเราแค่สองคน
พวกเราจะตายกันหมด
เฮ้ย
ไปนะ
กูได้ยินเสียงหลอน
กูตายแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย ไม่
เก่งวางจุดไฟเพื่อน
มันนอนยังไงวะโจ๊ก
ถ้า
โอ้เก่งกูไม่ไหวเก่ง